ทำไมมันเงียบเงียบแท้ ไปไหนหมด
จ้ะ
ไปไหนหมด
จักไม่เห็น
มา
ไปเดินหาที่ถามไอ้ของเก่าเขานี่
อ๋อเดินฮะ
ที่ถามไอ้ของเก่าเขา
จะซื้อของเก่า
ไหน
อ๋อป้าหาของเก่านี่
จ้ะ
หาอะไรมั่งนี่
หาทุกอย่าง ขวดเชิด
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งแล้วถืออะไรมาครับเนี่ย
หัวหมา
กลัวหมา โอ้ยเนาะ
เออนี่หลานเขาอยู่
อ๋อนี่นะ มาถามซื้อของเก่า
ไหนถามคือของเก่าเขา
โอ้
ไม่อยู่ อันนี้ไปไหนกันนี่
นี่ผมมาดูรถผมครับ
โอ้
อย่างนี้กล้าซื้อบ่นี่ผมขายนี่ ซื้อบ่ ฮะ ซื้อบ่
พูดเล่นพูดหัวไป
ขาย ห่วย ขายจริงเลย
ขายไอ
ซื้อบ่
ขายไอ
นี่ ขายกระบะขายหัวขายนู่นนะขายหมดเลย ซื้อบ่
มาเขาก็มีคนซื้อแล้วก็ซื้อไปตัดเนาะ
<laughs> ซื้อไปตัด
เออเขาซื้อไปตัด
โอ้ อยู่ไหนครับนี่อยู่ไหน
นี่พี่นะอยู่นี่แหละอยู่บ้านในนี่แหละ
โอ้นางรองไงนะ
อยู่นี่แหละ
หาซื้อไปถึงไหนนี่
หาแต่เราบ้านเองนี่แหละ
โอ้วันหนึ่งหาได้สักกี่บาท
มันก็บอกไม่ถูกแล้ว
1,000เลยบ่
ฮะ
1,000
มันบอกไม่ถูกดอกเพราะว่าของมันขึ้นมันลง
โอ
เองก็ไม่ได้
้ ยังเหล็กตอนนี้เท่าไหร่เหล็ก
เล็กพี่ก็ซื้อเขา7 บาท8 บาท
ซื้อ 7 บาท
ไหน
8 บาทขายเท่าไหร่
ก็ไปส่งเขา10 11
10 11
ไหน ไปวางนี่แหละ
ครับ เอ้านี่มาถามซื้ออันนี้บ่
ไหนถามซื้อขวดซื้ออะไรเขา
ขวด
ขวดเท่าไหร่
อ๋อขวดหลายหลังรถผมก็มีขวดซื้อบ่ ผมให้เลยเอา นี่เปิดเอาเลย
พูดเล่นพูดหัว
จริงผมให้เลย ผมขี้เกียจขนไปขนมาแล้วผมกินเสร็จผมก็โยนทิ้ง
โอ้เต็มเลยได้ไปเอาถุงมาใส่กันนะ
แม่เอาไปเอาถุงมาไป เอาถุงมา เออ ให้เลยเดี๋ยวมันปลิว ทิ้งเฉยๆนะ นี่มาแล้ว
เอามาซ่อมเฉยๆถ่ายไล่สดอีกกู
ฮะ ไล่สดเลย
เปิดได้ไหมน่ะ
ขึ้นเลย มันปลิวไปหลายอันแล้ว
เอาเล็ก
ดีกว่ามันปลิวทิ้งนะปกติผมจะเอาไป
มันไม่ดีดอก
ทิ้งไว้บ้านแต่ไม่ได้กลับบ้านสักที
อยู่ไหนจ๊ะนี่
นู่นผม อยู่สุรินทร์นู่นคนสุรินทร์
โอ้
แต่ไม่ค่อยกินสุราเท่าไหร่
อันนี้ล่ะ
เอาไปโลด แต่ถังไม่ให้เด้อถังเอาไว้ใช้
อันนี้เนาะ
อันนั้นก็บ่ให้เด้อนั่นน่ะ เอาแต่ขวดนะ ไม่มีใครอยู่เลยบ่
ไม่มีเลยจ้ะ
ก็ไปไหนกันหมดเนาะเขาไปเอาของเอาอะไรหรือเปล่า
เอาของข้างนอก
เดี๋ยวผมไปดูนั่นก่อน ดูรถเสียตินก่อน ไม่ได้ดูนานแล้วข้างในมีอะไรหรือเปล่า เหมือนเดิม ฝุ่นเริ่มเต็มแล้วเนี่ย ว้า ยังไม่ถึงไหนนะครับใส่กระเช้า ป้ายไฟ นี่ ก็มันทรงมันยังไม่ได้หรอกมันต้องรอดูหมวกดูขากระจกอีกแล้วก็กันชนเนาะมันก็ ยังไม่เสร็จเนาะ ไปดู มีคนอยู่ไหมเนี่ย โอ้เป็นไรอีกนี่ เสียหรือเปล่าเนี่ย โอ้ น่าจะเสีย ไม่มีใครอยู่สักคน เงียบกริบ เงียบกริบ กันชนเสียตินอยู่ไหนเนาะนี่ น่าจะไป ซื้อของครับนี่กันชนเสียตินนี่ โอ้นี่ ยาหมุดแล้ว นี่ครับ ประมาณ5 นิ้ว นี่ไม่ใช่4 นิ้วหรอกนี่5 นิ้ว ใหญ่มากเลยมันใหญ่กว่าเดก้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ ใหญ่กว่าเดก้าไหมผมว่า โคตรใหญ่อะ มีใครอยู่สักคน เออผมให้เสี่ยติน เอาภาษีเจ้าอินซีมาให้ไม่รู้เอามาให้หรือเปล่า ผมยังไม่ได้โอนเลยอะ ไปดูหน่อยให้ ผมให้เอาไว้ในรถนี่แหละ ฝากต่อ อยู่หรือเปล่า เขาฝากไว้หรือเปล่า อ่ะเขาไปไหนกันหมดเนาะ เออ อึบ ไหนอ่ะ ได้ฝากไว้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่เห็น ได้ฝากไว้ไหมเปล่า หาไม่เจอเลยน่าจะลืม โอ้ ไม่มีเลย น่าจะลืมหรือเปล่า ไม่ น่าจะลืมแน่นอนเลย โอ้ เลี่ยง เดี๋ยวโทรถามเสียตินก่อน ว่าจะไปโคราชนะจะเอาไปให้ฮีหน่อย ไม่รับสายอีก น่าจะถ่ายคลิปอยู่ เงียบกิ๊บ โล อ้าว เมื่อกี้รับแล้วเด็ เออไม่มีเน็ตหรือเปล่า โล
โล
ไหนภาษีอยู่ไหนภาษีอ่ะ
ลืม
โอ้
เอาไว้แล้วอยู่ในรถเก๋ง
โอ้เออไม่เป็นไร
ไม่ได้เอาลงไว้
โอ้โอเคโอเค
พลิกเสล
ได้มาไหมนี่ เจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวผมไปโคราชก่อน ไปหาเจ้าอินทรีซะหน่อย แต่ไม่เป็นไรหรอกผมถ่ายไอ้นั่นไปแล้วถ่ายรูปไปแล้ว ถ้าเกิด เขาขอดูก็ให้ดูรูปเลย เจอกันใหม่ครับ โอ้โห เขาน่าจะไปซ่อมรถหรือเปล่าช่างต่อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขออนุญาตขับรถเดินทางก่อน ก็จากนี่ไปโคราชก็ประมาณ100 โลไป เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ต้องแวะเติมน้ำมันด้วย วันละ500เลยขับรถ